แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญานเรามาเริ่มกันคือเดือนเมษาปีนี้เข้าปีขานคือเสือต้องสู้นะลูกนะคนวันพฤหัสเป็นช่วงที่ต้องเหนื่อยแต่การเหนื่อยแล้วเห็นผลเริ่มก่อจับบุตรหรือจับคนข้างเคียงหรือจับเพื่อนมาก่อด้วยหมายถึงต้องเอาบุตรบริวารหรืออะไรคือมีเกณฑ์ที่จะต้องเอามาปรุงแต่งเอามาทำด้วยนะฮะเหนื่อยแล้วเห็นผลสามารถตั้งหลักจากการเหนื่อยได้เป็นการที่ต้องทำเริ่มก่อตั้งช่วยจากการที่เราทำมีคนให้กำลังใจด้วยเฉพาะบุตรและบริวารสมควรเหนื่อยอย่าท้อสู้ต่อเข้าใจตรงนี้ไหมลูกเข้าใจนะคือตอนนี้คนวันพฤหัสเนี่ยป้ากำลังจะบอกว่าป้าก็บอกแล้วไงว่ามันขวางแต่ตอนนี้มึงอย่าขวางมึงต้องเหนื่อยละมึงต้องตื่นเช้าทำต้องบุกเบิกคือต้องก็เหมือนต้องบุกเบิกอ่ะคืออย่าขวางอ่ะธรรมดามันก็เป็นคนสบายอยู่แล้วอ่ะมึงอย่าสบายเกินไปเข้าใจไหมต้องเหนื่อยเพราะฉะนั้นต้องอย่าท้ออย่าขวางมันเป็นอย่างเงี้ยสมมุติอย่าขวางมันน่ะชอบขวางตัวมันด้วยสมมุติว่าเนี่ยตั้งหลักว่าจะทำงานวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์กูจะตื่น6 โมงมึงทำไม่ได้ละมึงตื่น8 โมงละขวางตัวเงี้ยแต่ใจมีใจทำใจมีใจทำมันขวางตัวมันไงคล้ายๆว่ามันละเลยกับขวางอะคือมันจะตื่น6 โมงมันจะทำวันจันทร์พอมันตื่น8 โมงอ่ะเดี๋ยวกูทำวันอังคารก็ได้เดี๋ยวกูทำเที่ยงก็ได้คือผัดวันประกันพรุ่งคือขวางแม้กระทั่งอารมณ์ตัวเองอะขวางแม้กระทั่งแผนการตัวเองอะเนี่ยคือขวางมันเอาเป็นว่าไม่ต้องไปดูไกลๆเอาดูแค่ชีวิตมึงเนี่ยชีวิตมึงก็ยังขวางชีวิตมึงอะแบบจะอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวกูจะลุกอาบน้ำอีกหน่อยยังไม่อาบเงี้ยพอถึงเวลาไม่อาบไม่ไปเลยอย่างเงี้ยมันเขาไม่จัดระเบียบเขาไม่จัดระเบียบกับการดำเนินชีวิตของเขาอะคนวันพฤหัสนะลูกคือตอนนี้นะลูกนะตอนที่แล้วมาตอนเนี้ยหนูจะต้องจัดแล้ว1 2 3บอกว่าจะต้องตื่น7 โมงก็7 โมงจะต้องทำข้อ1ข้อ2เพราะนี้พอมันตื่น8 โมงมันต้องไปทำข้อ2แล้วลืมข้อ1เพราะมันไม่ทันไงมันก็ต้องไปทำ3 4แล้ว1หลุดแล้วอย่างเงี้ยต้องมีแบบแผนของชีวิตมีแบบแผนเอาจัดตัวกับตัวเองก่อนอย่าขวางตัวเองแม้กระทั่งความคิดนะอ่ะตอนนี้ความคิดเขาก็ดีวันนี้เขามีกำลังใจมีบริวารเข้ามาบริวารมีลูกมีญาติมีอะไรเธอเนี่ยคือเขามีเขาเรียกอะไรวะมีกำลังใจแล้วอะเหลือแต่ตัวเขาแล้วเหลือแต่ตัวเขาแล้วนะที่เขาจะนำพาคนไปได้ไหมและตอนนี้เขามีเกียรติคือเขาสามารถที่จะเอาบริวารเอาเพื่อนฝูงอะไรมาทำงานร่วมกับเขาคือหมายถึงเขาสามารถเพิ่มอะเขาสามารถมีงานเพิ่มแล้วเขาสามารถดึงคนมาทำได้หรือมีญาติเข้ามาทำกับเขาได้อย่างเงี้ยแต่มันจะเสียตรงที่เขาขวางตัวเขาเองเอาแค่อย่าฝังตัวเองแล้วไปตาม step ก่อนโชคลาภช่วงนี้ไม่มีนะต้องเหนื่อยน้อยจนถึงไม่มีต้องเหนื่อยด้วยตัวเองเห็นไหมการเงินมีเข้ามาเป็น job ๆเป็นช่วงๆได้มาต้องเอาไปต่อทุนนะจะได้เพิ่มได้เงินมาก็ต้องต่อทุนนึกออกไหมนะการงานที่ทำกับมิตรจะจุกจิกแต่ก็ไปได้เพราะคนพฤหัสไม่โวยวายแกล้งโง่เป็นนี่มันดีตรงที่ว่ามันแกล้งโง่ไม่ทุ่มไม่เถียงดีความรักมีนายหรือมีคนสูงอายุมาชอบอย่าเล่นด้วยจะเป็นน้อยจะเป็นขี้ปากไอ้ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าเล่นด้วยจะเป็นน้อยหรือเป็นขี้ปากแต่ถ้าผู้ชายก็เรื่องมันเราไม่เสียหายลูกมันไม่กุดไป คู่ครองดีทั้งการงานตำแหน่งเงินขึ้นมีเกณฑ์เดินทางไกลทั้งเราและคู่เด่นไปที่คู่ความรักรักกันดีไม่อยากห่างกันแต่ก็ไม่ถึงกับหึงหวงความรักยังเรียบๆไม่ห่างกันแล้วก็ไม่ถึงกับหึงหวงแต่ครั้งที่แล้วป้าบอกว่ามีแต่ครั้งนี้ดูธรรมดาดูไม่ห่างกันดูมันชิดใกล้ศัตรูคือจากการแย่งงานหรือมีปัญหาจุกจิกจากงานคำพูดแต่ต้องผ่านไปไม่ต้องเอามาคิดก็บอกแล้วว่าเขาว่าดีตรงที่เขาไม่โวยวายไม่ค่อยเรื่องมากคนพฤหัสคือดีในตัวเขาคือเขาไม่โวยวายเนี่ยคือคนพฤหัสดีแต่มันขวางมันดื้อเงียบคนพฤหัสต้องพัฒนาเวลาและการวางชีวิตวางเกมวางกฎวางเกมวางกฎนะลูกนะโรคภัยนี่ก็อีกคนชอบชนนู่นชนนี่ระวังการกินอาหารเรื่องเกี่ยวกับท้องไส้อุบัติเหตุก็เหมือนกันตอนนี้ให้ระวังเรื่องการกินและชอบชนนู่นชนนี่เขียวๆช้ำๆนะเกี่ยวกับท้องไส้ทั้งหมดทั้งโรคภัยทั้งอุบัติเหตุวงญาตินำผลประโยชน์ชี้ช่องทางผลประโยชน์รายได้มานำเสนอนะวงญาติเนี่ยทำนู่นสิทำนี่สินะเป็นก็หมายถึงตอนเนี้ยครั้งที่แล้วป้าก็ทายว่าแต่ก่อนน่ะคือเหมือนกับญาติไม่ได้เข้ามาสับไม่ได้เข้ามาคุกคีแต่ตอนเนี้ยญาติเข้ามาคุกคีคุณเข้ามาคุกคีตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะที่ป้าทายมาตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ญาติจะนำเสนอว่าทำนู่นสิทำนี่สิชักชวนเราไปทำหรือมีทางให้เราไปทำมานำเสนอกันนะลูกนะอ่ะชายกับหญิงของคนวันพฤหัสมีเกณฑ์ตั้งหลักอย่าบ่นเรื่องความเหนื่อยช่วงนี้เป็นช่วงตั้งหลักเอาเป็นเคสได้มา100ให้เก็บ10เพื่อจะได้ตั้งหลักขอให้เชื่อหากระปุกมาเก็บเลยนั่นจะเป็นการตั้งหลักเคสไงลูกเคสคือว่าไม่ได้ใช้ไปทั้งหมดเอากระปุกมาสักกระปุกหนึ่งเป็นการตั้งหลักลูกนี่คือการตั้งหลักตอนนี้เราอาจจะแบบว่าศักยภาพเราน้อยหามาได้10 บาทเก็บสักบาทหนึ่งให้เป็นการตั้งหลักเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นคนออมเพราะคนวันพฤหัสเหมือนกับคนขี้เหนียวแต่ใช้หมดตูดตอนนี้ให้รู้จักเก็บและให้รู้จักงำเพราะงานจะมาจะได้รู้จักเก็บรู้จักงำให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เอาเป็นเคสนะลูกวันดีเสาร์จันทร์พุธศุกร์ไม่ดีอังคารจุกจิกพฤหัสตัวเองจะทำไหมขี้เกียจไหมคือสรุปแล้วดีเกือบจะทุกวันนะไม่ดีคืออังคารจุกจิกคนวันอังคารจุกจิกกับคนวันพฤหัสคือตัวเองทีนี้ถ้าทำกับคนอื่นก็เหมือนกันป้าก็เขียนว่าถ้าเป็นตัวเองเนี่ยจะทำไหมจะเปลี่ยนระบบจะจัดระบบจะวางระบบตัวเองไหมเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสถือเลยว่าถ้าตัวเองไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรดีแต่ถ้าตัวเองเปลี่ยนระบบวางระบบวางแผนวางอะไรเจริญแน่นอนก้าวหน้าแน่นอนขยับแน่นอนเลขสวย724ไม่สวย9191คือคำพูดกับการริเริ่มว่าเราจะริเริ่มไหมนะสีสวยแดงม่วงเข้มขาวไม่สวยดำควรไปไหว้ขอพรพระที่องค์ใหญ่และสูงจะตั้งหลักได้ศาลหลักเมืองควรไปอย่างมากนี่คนวันพฤหัสเริ่มตั้งหลักแต่คำป้าก็บอกว่าในการตั้งหลักก็จะต้องตัวเองด้วยนะลูกตัวเองจะเปลี่ยนตัวเองจะมี หลักในตัวเองไม่เอาจากตัวเองก่อนว่าตัวเองจะต้องมีหลักเกณฑ์ในตัวก่อนคือตั้งเป้าอะลูกตั้งเป้าเอาเกณฑ์ว่าถ้ามึงจะตื่นเนี่ยมึงจะตื่น7 โมงมึงต้องตื่น7 โมงมึงอย่าเอาอีกหน่อยอีกนิดอีกนิดอีกหน่อยนะเป็นคนค่อนข้างที่จะนอนยากเข้าใจก็ต้องจัดเวลาว่าเอ้ยถ้ากูจะนอนตรงเนี้ยกูนอน3 ชั่วโมงแล้วกูตื่นจัดหลักเกณฑ์ของชีวิตตัวเองก่อนแล้วจะได้ไปเรื่อยๆนะลูกอย่าลืมนะปีเสือเนี่ยเป็นปีเหนื่อยนะเป็นปีเหนื่อยนะลูกแล้วถ้าหนูไม่เหนื่อยนี่ตายนะแต่เหนื่อยแล้วได้ผลปีเสือจบวันพฤหัสมีอะไรถามไหมคะ